พร้อมหรือยังจ๊ะมา อ่ะโอเคมาพร้อมแล้วใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะแล้วขออีกคนละหนึ่งแชร์ขอหัวใจรัวๆเลยค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆที่น่ารักทุกคนนะนะคะวันนี้เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะวันนี้เจนุกนะคะขออวยพรให้แม่ๆที่ดูไลฟ์สดของเจนุกทุกคนนะคะมีโชคมีลาภสมหวังในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ แนวทางที่เจนุกให้ทุกแนวทางเป็นเพียงแค่แนวทางผิดถูกอย่าว่ากันนะผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ว่าวันนี้ผลจะเป็นอย่างไรนะคะขอให้แม่ๆรู้เอาไว้ว่าเจนุกทำเต็มที่แล้วนะคะไม่ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรขอให้รู้เอาไว้ว่าเจนุกทำเต็มที่สุดๆแล้วนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะแม่ๆผิดถูกประการใดต้องขออภัยด้วยแต่วันนี้เราต้องปังไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราต้องปังไปด้วยกันค่ะแม่ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาวันนี้วันพระหวยออกวันพระเลขน่าจะมีหาม เลขน่าจะหามแน่ๆเลย นะคะ นะคะวันนี้หวยออกวันพระนะแม่จ๋าเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น หรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะลอตเตอรี่ ให้ทุกคนซื้อลอตเตอรี่สนับสนุนทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ โอเคสะ แม่ใครที่อยากเข้ากลุ่มฟรีเจนุกใครที่อยากเข้ากลุ่มฟรีเจนุกฟังนะกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีคือฟรีค่ะแค่แอดไปแล้วเสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งทักมาด่าเจนุกได้เลย จิ้มลิงก์ที่ที่เจนุกปักหมุดนะบอกว่าขอแอดมินบอกแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มฟรีเจนุกหน่อย ขอเข้ากลุ่มฟรีเจนุกหน่อยที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ห้องแมวกวักนะคะ ห้องนี้เป็นกลุ่มแนวทางฟรีของเจนุกเองค่ะสำหรับใครที่ยังไม่มีงบไม่มีทุนไม่มีไม่มีงบอะค่ะอยากเข้ากลุ่มฟรีก่อนกลุ่มฟรีนะคะฟรีจริงๆไม่มีการไม่ไม่ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นค่ะก็คือบอกแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มฟรีเจนุกหน่อยนะคะ ฟรีค่ะถ้าแอดไป แล้วเสียตังค์แม้แต่บาทหนึ่งทักมาด่าเจนุกได้เลยไม่เสียตังค์นะคะลิงก์ด้านล่างที่เจนุกปักหมุดเป็นกลุ่มฟรีของเจเองสำหรับใครที่ยังไม่มีงบ ไม่มีเงินไม่มีทุนนะคะก็เข้ากลุ่มฟรีได้เลยตอนนี้นะ บอกแอดมินนะคะ โอเคพร้อมยังพร้อมให้แคปยัง อ่านลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อนนะคะเป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเป็นกลุ่มฟรี นะคะโอเคมา อ่ะเดี๋ยวขอสัก แปดพัน คนอีกสามร้อยคน อีกอีกอีกสามร้อยคนมาขออีกสักสามร้อยคนดูมาขอให้คนละหนึ่งแชร์มาขออีกสามร้อยคนให้ครบ แปดพัน คนมา โอเคมาขอเข้ากลุ่มฟรีค่ะลิงก์ด้านล่างได้เลยสวัสดีแม่แม่ทุกคนนะวันนี้ขอให้เฮงปังปังโชคโชคหมันหมานไปด้วยกันเด้อแม่เด้อ นะคะลิงก์ด้านล่างเรากดเพิ่มเพื่อนนะคะเป็นกลุ่มฟรี double click ลิงก์ไปเลยแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีเจนุกค่ะเนี่ยลิงก์ที่เจนุกปักหมุดอยู่นะจ๊ะ ไปได้เลยจ้ะไปได้เลยจ้ะแม่จ๋าไปได้เลยนะโอเค โอเคค่ะแม่มาพร้อมแล้ว คนดูจะขึ้นอีกไหมขอคนดูอีกนิดนึงได้ไหมมาอีกสองร้อยคนมาแม่มา มาอีกสองร้อยคนมา อีกสองร้อยคน แปดพัน คนพอแล้วไม่ต้องแบบดูอะไรเยอะแยะหรอกนะคะ เออ ไม่ต้องแบบเอาเอาแบบแค่แบบน่ารักน่ารักเจนุกสวยขึ้นเยอะเลยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะนะคะเจนุกไม่เจนุกคือ ตอนที่อ้วนมากๆอ่ะอ้วนเกือบร้อยยี่สิบโลอ่ะจะเป็นโรคไง ความดันเบาหวาน ไขมันอุดตันในเส้นเลือดแล้วก็ไขมันพอกตับ นะคะก็เลยตัดสินใจลดน้ำหนักอย่างจริงจังเพราะว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวยังไม่อยากป่วย เรายังไม่อยากรีบเป็นอะไรตอนนี้นะคะยังยังยังแบบเนาะก็เลยกลับมารักตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองนะคะอ่ะโอเคมาพร้อมยังอีกสองร้อยคนเร็วๆมาช่วยกันกดแชร์หน่อยนะคะช่วยกันกดแชร์ช่วยกันกดแชร์หน่อยมาขออีกคนละหนึ่งแชร์มา อีกสองร้อยคนมาถึงแน่นอน ขอขอนิดนึงนะ ขอนิดนึงนะ นะคะมาหัวใจไร้ว้าวรัวๆขอลีลานิดนึงอย่าเพิ่งว่าเจนะขอแบบให้คนดูแปดแปดพันคนเลขแปดมันสวยอะเลขแปดมันสวยอีกหนึ่งร้อยคนเองมาโอเคจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เดี๋ยวเจนุกจะไปไลฟ์สดใน TikTok ต่อนะคะ โอเคมาอีกหนึ่งร้อยคนเจนุกผอมลงมากขอบคุณค่ะ ขอเข้ากลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างโอเค แปดพัน คนตามคำสัญญาค่ะเดี๋ยวให้แคปเลยนะคะ มา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจนุกนะคะขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังเราจะเฮงเราจะปังไปด้วยกันนะคะ มา ตามคำสัญญา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจนุกขอให้ทุกคนเฮงปังปังไปด้วยกันนะคะ เฮงเฮงปังปังไปด้วยกันนะ มา โอเคมา โอเค อ่าแนวเจนุกนะคะได้ปล่อยแนวทางแรกไปก็คือใบนี้หลายคนน่าจะเห็นกันหมดแล้วนะคะใบนี้นะคะใบนี้นะคะอ่ะ capture ค่ะใบอันนี้คือใบน้ำเงินเจนุกให้ไปนานแล้วค่ะ นะคะโอเคนะคะ โอเคอันนี้คือเจนุกฟันห้านะคะงวดนี้เจนุกฟันห้านะคะเจนุกฟันห้าโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ นี่นี่นี่นะคะอ่ะ capture ก่อนนะคะเผื่อทุกคนยังไม่ได้แนวทางใบนี้นะคะให้ทุกคนดูไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้ค่ะ และนี่คือเลขฝันเลขฝันเจนุกหกหนึ่งนะคะเจ็ดศูนย์ถ้าใครซื้อไม่ได้ก็หกหนึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้คือเลขความฝันของเจนะคะเลขความฝันของเจนะคะ เลขความฝันของเจนะคะ โอเคนะคะ capture ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะชอบเลขไหนตามเลขนั้นเลขอาจจะดูเยอะหน่อยนะ นะคะชอบเลขไหนตามเลขนั้นนะแม่นะ โอเคค่ะและอันนี้ก็คือสายด่วนค่ะแม่สายด่วนของเจนุกเองค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์อันนี้คือเลขสายด่วนนะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ เลขสายด่วนของเจ๊เองอะ capture ค่ะอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะโอเคค่ะอันนี้คือสายด่วนค่ะ นะคะอ่ะสายด่วนตามเลยค่ะเจ๊ไม่มีเลขทูปค่ะอ่ะให้แคปนานๆเลยค่ะให้แคปนานๆเลยค่ะให้แคปนานๆเลยค่ะสายด่วนให้ดูนานๆเลยค่ะให้ดูนานๆเลยค่ะเฮงๆนะแม่นะมีแต่เลขสามตัวไม่ต้องตัดเล่นนะคะสายด่วนไม่ต้องตัด นะคะสายด่วนไม่ต้องตัดเล่นนะคะ โอเคและนี่เลขฝัน แม่แม่ทันเนาะ ทันกันนะคะ ทันนะคะวันนี้ขอให้แม่แม่ทุกคนเฮงๆกับหนูนะ ขอให้แม่แม่ทุกคนเฮงๆไปกับหนูนะคะ เฮงๆนะแม่นะเจนุขออวยพรให้ทุกคนโชคดี นะคะไม่ว่าวันนี้ผลจะเป็นอะไรขอให้รู้ไว้ว่าเจนุกทำเต็มที่แล้วนะคะ ทำเต็มที่แล้ว